คำด้วยนะตัวนี้
ติดทนทั้งวันไหมคะ
อืม
ติดติดทนกัดคิดว่าติดทนนะลองไปดูตะกร้ารีวิวก็ได้นะ
ซอ
อันนี้คือแบบติดทนมากเนี่ยทุกคน
อืม
อืม
อันนี้อ่ะช่วยกันอ่านคอมเมนต์ด้วยนะเพื่อนๆอ่ะโอเคต่อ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 อยาก
ครับ
เริ่ม
ได้สินค้าตัวไหนอ๋อแล้วก็ทุกคนกัดจะบอกว่าน้องตัวน้องซันคิดเข้ามาแล้ว
อุ๊ย
ซันคิดเข้ามาแล้วนะคะ นี่ที่เราใช้อยู่หน้าผ่องมากกันแดดซันคิดก็คือเป็นกันแดดที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะก็คือน้องคนนี้เขาจะมีความบางเบาเบาไหมคุณว่า
เบาครับบางเบาแบบไม่เหนอะหนะ
มันจะมีความ เออมันไม่เหนอะแล้วก็สบายผิวเนาะน้องๆนักเรียนเวลาแบบว่าไปโรงเรียน
ใช่ สบายผิว ปกปิดอ่ะคือมันเหมือนปกปิดแบบเนี่ย
มันไม่ได้ปกปิด
ไม่รุมผมผมก็ปกปิดนะ
<laughs> อ๋อรูรูขุมขนใช่ไหมอ่ะคุณอ่ะคุณลองใช้คุณลองใช้ให้คุณลองใช้ให้
ใช่ปกปิด
คุณหมายถึงไอ้นี่หรือเปล่าเบลอรูมขน
ทุกคนดู บนรูขุมขน
เออเบลอ
เออ
อ๋อผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ
ผู้ชายใช้คำไม่ถูก
เบลอ
คือตัวเนี้ยเขาจะไม่ได้ปกปิดนะสาวๆ ก็คือสาวๆ คนไหนที่ซื้อไปหรือว่าแฟนซื้อไปให้สาวๆ ลองใช้ใช่ไหมลองลองเขียนในแบบอากูก็ได้เขียนว่าแบบซันคิดทุกคนจะเห็นขึ้นมาเลยว่าน้องเขาแบบมีมานานแล้วนะตัวนี้แล้วก็เราแบบมาทำ
อืม
packaging ใหม่นะคะ ก็คือเป็นแบบซองน่ารักๆแล้วก็ราคาน่ารักด้วยราคาสบายกระเป๋า หกสิบเก้า บาทอ่ะเดี๋ยวการให้ยูมทาให้ดูเพราะว่าการทาไปทางหน้าแล้ว
อืม กรีดได้ลิปซอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
โอ้ยมึงนะ
บาท
เฮ้ยลิปซอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
โอ้ย
บาท
account ใหม่จะได้
อ๋อมีมีใช่ใช่
ราคาที่ถูก
โอเค
ในนี้ในนี้หนุ่มๆถามว่าผู้ชายใช้ได้ไหมครับพี่บุมเออ
พี่บูมผู้ชายใช้ได้ไหม
หมายถึงอะไรครับสังคิดเหรอ
ซันคิด
ใช้ได
ใช้ได้ครับพี่บุมกับพี่สามโอ้โหใช้ประจำเลยเวลาออกไปไหนนี่คือต้องใช้
้ อ่าไอ้กัส อ่ะเดี๋ยวให้ให้บูมถ่ายให้ดูทุกคนคือมันแบบมันผ่องมากแต่อย่างแรกกันบอกข้อเสียก่อนละกันทุกคนอาจจะได้ยินแบบข้อดีกันไปเยอะแล้วข้อเสียน้องก็คือน้องจะไม่ได้ปกปิดนะใครที่ชอบแบบว่าปกปิดมากๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะไม่ได้ปกปิดตัวนี้จะให้เป็นงานผิว
อืม
แบบพองๆแบบผิวเล่นแสงระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยยิ่ง
ผิวฉ่ำ
ใช่ผิวมันจะมีความฉ่ำๆอ่ะคุณบูมทาให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวกันจะ
อุ้ยคุณทาเป็นแล้วนะเดี๋ยวนี้
ทาเป็นแล้วนี่ทุกคนเนื้อ
เมื่อก่อนทำไม่เป็นนะนี่
เนื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วเกลี่ยเกลี่ยง่ายมากทุกคนอ่ะเดี๋ยวกันจะลองเกลี่ยให้ดูปั๊บมา
อยากขัดเยอะเดี๋ยวเขิน เนี่ยเราทำ
คือเราสามารถใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้นะคะแต่ว่าทริคของเราก็คือจะใช้แบบคู่กับพับหรือว่าฟองน้ำนะ
อ่าใช
อื่
นี่อ่ะ
มส่วนใหญ่กดแบบซองจะได้ในราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งบาทค่ะ
ทุกคนเห็นไหม อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นกันแดด feel เนื้อแป้งเนาะใครที่แต่งหน้าไปแล้วใช่ไหมคะก็คือไม่ต้องเซตแป้งก็ได้ไอ้อย่างการ์ดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เซตแป้งก็คือจะชอบทาแบบทาแบบสามจุดตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่สามจุดสี่จุด
เอ๊ะ
มีแต้มมาบ่อยนะเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้
ในส้มบอกล่มล่มแล้วรูปไม่ขึ้นอ่ะ
เออนี่
อ๋อโอเคไหนดูสิ
ฮะ โอเคแกอย่าพูดคำผิดนะ <laughs> เดี๋ยวบิว <laughs> โอเค ต่อแล้วก็ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการเบลอรูขุมขนนะคะทุกคนมีการเบลอรูขุมขนแล้วก็
อืม อ่าใช่เบอร์ดูขนด้วยถูก
ใช่ไหมเขาจะเบลอรูขุมขนได้ดีมาก
เออพอดีผมผมมาเป็นคนดูขนกว้าง
อ่าใช่บูมจะเป็นคนรูขุมขนกว้างเนี่ย
ใช่ ถ้าสังเกตนะจริงๆแบบหน้าใกล้ๆเดี๋ยวนี้ไม่เห็นหรอกเพราะมันนิดเดียว
เออแต่ทุกคนดูเห็นป่ะหน้ามันจะมีความผ่องขึ้นเออแล้วก็เวลาเราแต่งหน้าเสร็จใช่ไหมคะหน้ามันก็จะมีความเฮ้ย
อืม
อืม
ผิวมันจะเล่นแสงเวลาถ่ายรูปออกมามันก็จะดูแบบเฮ้ยผิวมันดูเล่นแสงอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆนักเรียนหรือว่านักศึกษาเนี่ยคือเมื่อก่อนตอนการขายใช่ไหมคะตอนการอยู่ประมาณม
ใช่ครับ ใช่
ห้าเนี่ยตัวเนี้ยขายดีมากตอนการขึ้นมหาลัยก็ขายดีมากแบบ
อุ้ยน้องอยู่นั้น
คือถ้าใครเคยใช้ซันคิดจะรู้เลยซันคิดคือลูกค้ากาติดมาก แล้วก็ตอนนี้ก็คือน้องกลับมาแล้วนะคะเหลือใน
กลับมาแล้วนี่
พี่ซุงมาตอนไหนคะโอ้โห
ใช่กลับมาแล้วเหลือในราคาหกสิบเก้าบาทอ่ะลองดูลองดูแบบคนที่แบบลงไปโรงเรียนอยู่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ย target กันเลยก็คือน้องๆชอบใช้กันมาก
อืม
เขาได้งานผิวได้ความผ่องแต่ว่าน้องก็คือเขาเรียกว่า
ฮะ
อ๋อตะกร้า
ไหนอะ
มาแล้ว
สันคิด
ไหนอะ
มาแล้ว
พี่ซุงมาช่วย
ดูดี
ซุงมาช่วยขายของหน่อยครับ
ตะกร้าไปไหนวะตะกร้าอ่ะ
พี่ซุงมาแล้วพี่ซุงมาแล้ว
พี่ตุงมาแล้ว
โอเคเย้
เอ๊ะต้อนรับพี่ตุง
พ่อทัพมาแล้วไปอาบน้ำมาใช่ไหมเนี่ยมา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 ช่วยขายของ สวัสดีค่ะทุกคนมา รีวิว
ๆใช่
รีวิวอะไรนะ
รีบอ่านไม่ทันตอนนี้
โอเคอ่ะมา
ใช้ซันคิดแล้วใช้แป้งทับต่อไหมคะ
ใช้ซันคิดเราไม่ต้องใช้แป้งทับต่อก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยคือเวลามันแห้งเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเขาจะมีความเซ็ตตัวแบบเป็นแป้งนะ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม่ต้องทาแป้งทับต่อได้เลย
จริง
อ่ะต่อ
มีคนบอกว่า
ลิป
อืม
ลิป tattoo เอาไปเข้าค่าย ฝุ่นเยอะมากแต่ลิปสีลิปยังอยู่
เอ
โอ้โหย
อ ติดทนอ่ะอยากรู้ตัวไหนอ่ะเก็บโซบช่วยในเรื่องอะไรอ่ะคุณชอบคุณชอบเก็บโซบมากคุณอธิบายให้ลูกค้าฟังคุณบูม
ติดทน ใช่โอ้โห ก็แบบช่วยลดแบบรอยผดผื่นรอยสิวอะไรเงี้ยช่วยนะ
เออพวกสิวอุดตันอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่ใช้อาบน้ำอะไรเงี้ยโอ้โหย
เอาที่ไม่มีเลย
ฮะ
หืม
เงียบดิไม่มีที่เลย
อะไรอ๋ออ่ะ
อ่าโอเคอ่ะ
น้องเกรปทรงเกรปโซฟ
สวัสดีทุกคน
ตะกร้าที่เท่าไหร่วะ
อ่ากลับ
ไปอาบน้ำมา
โอเคอ่ะซุงช่วยขายของหน่อย
เออ
เย้กลับมาแล้วพ่อทัพ
ฮะ
เย้พ่อค้ามาแล้ว
นั่งนั่งนั่งนี่
นะ
เออ
ลิปออยมาวันไหน
อ่า
อย่า
ลิปออยมากลางเดือนค่ะทุกคน
กลางเดือนหน้าค่ะกลางเอ้ยไม่ใช่กลางเดือนหน้ากลางเดือนนี้ค่ะกลางเดือนนี้มาลิปติดทนไหมลิปติดทนค่ะลองลองไปดูในรีวิวตะกร้าก็ได้นะคะแบบในตะกร้า
เรียกว่าความ effect ความ effective ของของตัวเนื้อเซรั่มเนี่ยมันจะ drop ลงไป ฉะนั้นมันเลยต้องแยกขวดออกมา ฉะนั้นก็เลยมาเป็นตัวนี้ ฉะนั้นตัวนี้คือเป็นเซรั่มที่เอาไว้ช่วยเกี่ยวกับฆ่าเชื้อสิวโดยเฉพาะคือมันมี
อืม
tea tree oil ซึ่ง tea tree oil เนี่ยเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเอาไว้ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ก็คือตัวนี้
พังเรียบร้อยหมด
<laughs> ดูขอโทษ อ่ะก็คือตัวนี้นั่นเองที่เมื่อกี้ซุงพูดนะคะทุกคนตัวนี้เรียกง่ายๆว่าเซรั่มเลิฟเซรั่ม
อืม
Love Potion หรือว่าเซรั่ม tea tree oil ที่พี่ซุงบอกไปนะคะตัวนี้ทุกคนนะอาจจะเคยเห็นน้องเป็นสีชมพูอ่ะหรือทุกคนลองไปเขียนดูก็ได้ตัวนี้น้องอ่ะจะเป็นสีชมพูนะเมื่อก่อนก็คืออันนี้คือเข้าปีที่แปดนะคะเราจริงๆอ่ะเราขายเราขายไปช่วงเดือนมกราคมใช่ไหมคะแล้วก็ขายหมดเร็วมากคือโซเอาเร็วมากวาร์ปเดียวคือขายดีมากและทีเนี้ยก็คือมันมาติดในเรื่องของเดือนกุมภาพันธ์เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยปกติเวลาการสั่ง
อืม อยู่ปะวะ ไม่มีละ วาร์ปเดียว
packaging เนี่ยค่ะ
นี่บอยคืออันนี้ นี่บอยคืออันนี้เอาเอาตัวที่ขายเดี๋ยว
lip oil คือเจ้าตัวนี้ ก็คืออันนี้ที่ทุกคนเห็นกันเนาะซึ่งการไม่ได้สั่งซัพพลายเออร์จากประเทศไทยอืม
อันนี้อันนี้อ่ะอันนี้ อันนี้ อันนี้ คิดทำไมเอ่ย
การไม่ได้สั่งซัพพลายเออร์จากในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว packaging ที่การสั่งมาการก็จะสั่งสั่งจากประเทศจีนซึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วว่าในประเทศไทยเขาจะไม่มี packaging แบบนี้เพราะว่า packaging อันนี้มันอันใหญ่ทุกคนแล้วก็มันไม่ได้แบบก๊อกแก๊กทุกคนมันมันหนักมันมันหนักเลยแหละเนี่ยทุกคนดู
หัวแปรงใหญ่ เกล็ดพลาสติกเนื้อหนาฉีดเยอะ
ใช่ แล้ว แล้วก็ตัวเนี้ยทุกคนหัวแปรงเขาก็ applicator ก็คือหัวใหญ่เวลาที่ทุกคนปาดไปปุ๊บอ่ะเดี๋ยวการจะปาดให้ดูคือมันจะฉ่ำเลย
ขออธิบาย ขออธิบาย
อ่ะอ่ะ
คือหัวแปรงเล็กกับหัวแปรงใหญ่
เดี๋ยวปาดให้ดู
มีผลต่อความเงาของปากไหมมีผมตอบงี้นะ
เนี่ย
เพราะว่าอะไรอ่ะเวลาหัวแปรงเล็กใช่ไหมทุกคน พอเวลาเราทาเราอาจต้องทาวนไปวนมาเยอะขึ้น ฉะนั้นค่าความ
อืม
thickness ของ oil ที่อยู่บนปากเราอ่ะ มันก็ต้องรูดหลายรอบ มันทำให้เนื้อเคลือบ oil อ่ะมันเคลือบได้ต่ำ พอเวลาเป็น
เนี่ย
พอเวลาเป็นพวกเนี้ยที่มันแบบว่าหัว applicator ใหญ่ๆเนี่ยมันทำให้พอเราปาดอ่ะเราอาจจะปาดแค่สองทีแล้วเนื้อความหนาของ oil อ่ะมันเยอะ มันก็ทำให้รู้สึกปากอ่ะมันรู้สึกเงามากกว่า ฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ทำไม applicator ที่เป็นหัวใหญ่อ่ะมันดูเงากว่าหัวเล็ก
ใช่
อืม
การก็เลยแบบไม่อยากให้ลูกค้าได้ applicator ที่มันหัวเล็กถ้าไม่งั้นน่ะถ้าสมมติแบบเฮ้ย lip oil เรากำลังขายดีอะเราแบบรีบขายเลยแล้วเราก็เอาซัพพลายเออร์ที่ไทยเลยแล้วทำเป็นหัวเล็กทำเป็นคอลเลคชันพิเศษออกมา
มันจะได้เล็กกับแข็ง
ไม่ได้คือถ้าเกิดว่าการ์ดอยากได้เงินมากๆการ์ดจะทำอย่างนั้นออกมาแต่ว่าคือเรารอทุกคนต่อให้ลูกค้าจะแบบมาตอนไหนมาตอนไหนมาตอนไหนก็คือการ์ดจะรอจนกว่ามันจะมาทีนี้ก็เลยถึง
traction แรงหนา
process ที่ประเทศจีนเขาหยุดหนึ่งเดือนเพราะว่าประเทศจีน
อืม อันนี้คือกุมภาใช่ไหม
ใช่กุมภาพันธ์คือมันเป็นเดือนของประเทศจีนละกันเพราะว่ามันเป็นวันตรุษจีนเป็นวันที่เขาเรียกว่าอะไรนะคือคนจีนเขาจะไม่ทำงาน
เอางี้คนจีนน่ะแทบจะไม่หยุดงานเลย แต่เขาอ่ะจะหยุด Chinese New Year เท่านั้น แล้วเขาคิดว่าถ้าทำงานตอน
อ่าใช่
Chinese New Year เนี่ยทำงานตอนตรุษจีนเนี่ยจะเขาจะต้องทำงานเหนื่อยไปตลอดทั้งปีฉะนั้นไอ้ตรุ่ษจีนเนี่ยเขาเลยหยุดก็คือหยุดแม่งเกือบเดือนอ่ะ
ใช ใช่ทีนี้เขาก็เลยไม่ทำงานกันทุกคนแล้วก็ packaging ของการเนี่ยก็เลยติดอยู่ที่ประเทศจีนแล้วก็ตอนนี้ใช้เวลาหนึ่งเดือนเลยนะที่เขาหยุดมาเนี่ยก็ของเข้าในประเทศไทยแล้วตัว
อืม
packaging ตัวนี้ค่ะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วแต่ว่าตอนนี้
ปรบมือ
บอกมือ เข้ามาแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าเราอ่ะจะเอาเนื้อตัวเนื้อน้ำอันเนี้ยใส่เข้าไปได้เลยนะไม่ใช่อย่างของโรงงานของการ์ดอย่างเงี้ยเวลาของโรงงานการ์ดทำอ่ะการ์ดจะต้องมีแผนก
process เยอะ
คิว ซี คิว ซี ขั้นต่ำก็สามวันแล้ว คิว ซี อะไร คิว ซี แบบตัวเนี้ยทุกคน packaging อ่ะคือมันจะต้องห้ามมีรอยข่วนห้ามมีอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีรอยข่วนมีรอยนู่นนั่นนี่เราจะเอาทิ้งเพราะว่า
ทิ้ง อันนั้นเรียกว่า defect
defect ถูกต้องเราก็คือจะไม่ออกมาให้ลูกค้าแล้วก็ คิว ซี สามวัน คิว ซี อะไรบ้างคือตัวเนี้ยทุกคนเห็นไหมเราอะส่งมาที่ประเทศจีนใช่ไหมคะพอเรามาถึงประเทศไทยอะเราจะต้องเอาเขาไปพัก
อืม
ไปพักแล้วเป่าแล้วล้างแล้วเป่า
เขาเรียกว่ากระบวนการนี้เรียกว่า pasteurize คือมันทำให้เวลาเรากรอก
ใช่
oil เข้าไปออกกรอกแบบกรอกเนื้อ lip oil เข้าไปมันทำให้เนื้อ lip oil มันไม่ติดเชื้อแล้วมันก็จะไม่เหม็นมันจะอะไรพวกนี้มันเป็น
ใช่ก็
process ของมัน
ใช่ก็ตอนนี้กำลังเล่าให้ฟังแล้วกันว่าตอนนี้ค่ะกำลังอยู่ใน process ก็คือกำลัง คิว ซี อยู่แล้วก็ส่วนเจ้าตัวเนื้อพวกนี้ทุกคนรอบนี้ไม่ได้มาแค่สองสีนะทุกคนดูดีๆรอบนี้นะคะมีสีชมพูมีสีใสแล้วก็มีสีแดงด้วยแล้วก็มีสีส้มด้วยแล้วก็อีกหลายๆสีอ่ะคือจะตามมาเรื่อยๆในเดือนเมษายนก็คือเป็นคอลเลกชัน
อืม กดเต็ม
summer นะคะแล้วก็ช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีเจ้าตัวพรีเซนเตอร์ด้วยอีกสองคน
อืม อืม
ทุกคนมารอลุ้นกัน
เฮ้ยผมผมขอผมขอ
อ่ะได้
ผมขอวันนั้นผมไปออกกองมา
ได้
Where is my phone?
แกแต่ว่าทุกคนเชื่อกา เถอะว่า
Where is my phone?
คือ การอยากให้สินค้าออกมาดีอะไม่อยากให้มันรีบมากเพราะว่าจริงๆอะมันมีในเรื่องของ คิว ซี ปกติอะถ้าการรีบใช่ไหม คิว ซี หนึ่งวันก็ คิว ซี ได้แต่อันเนี้ยคือการบอกโรงงานว่าเออไปพักแล้วไปเอาน้ำเอาน้ำใส่ปุ๊บเป่าอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้ลูกค้าได้ไปแล้วแบบไม่อยากให้ผิดหวังเลยเออนั่นแหละประมาณนั้นก็เลยรอกันก่อนนิดนึงทุกคนรอกันแป๊บนึงแล้วก็
นี่นี่นี่
spoil ราคาได้ไหมคะ
เฮ้ย
spoil ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเออหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนเดิมเลยเพราะว่าลูกค้ารอกันนานมากรอบนี้แต่การบอกก่อนนะทุกคน
อืม
ชี จี พี ค่าอะไรเงี้ยเราขายแบบราคานี้ไม่ได้เพราะว่าราคานี้อีกนิดนึงคือทุนเลย
อืม
จะรีบกดให้ได้ค่ะ
แล้วมัน กดใครรอกดบ้างติ๊งติ๊ง
เย
ทาให้ดูดีกว่าทุกคนแต่ว่ามันมีอีกหลายสีมากๆเลยอ่ะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือรอบที่แล้วเนี่ยใครที่เคยกดเจ้าตัว
้
lip oil สีชมพูไปใช่ไหมคะคือการได้รับ feedback มาเนาะว่าทุกคนอยากให้สีชมพูเนี่ยมันแบบ stain มากขึ้นแล้วก็มี pigment สีชมพูมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปแก้มาให้แล้วรอบนี้สีชมพูที่จะมาเนี่ยเขาจะไม่ใช่สีชมพูใสๆนะจะเป็นสีชมพูที่ pigment stain มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็
ตาม feedback
ตาม feedback เลยอะแต่ที่อยากบอกมากๆและอยากให้ทุกคนรอกันนะคะก็คือสีแดงกดให้ทันรอบนี้กดให้ทันนะเพราะว่าสีแดงสวยมากแม่
ตาม feedback ลูกค้า อืม
สีแดงแบบสวยมากๆประมาณนี้แล้วก็ oil ของพวกเราทุกคนเป็น oil พิเศษนะอ่ะซุงเล่า oil มันต่างกันยังไง
คืออย่างนี้คือเวลาเลือกทำเนี่ยคือ lip oil เขาเวลาทำ lip oil เนี่ยเวลาทีม product ทำเนี่ย lip oil คือค่าความเงาจะขึ้นมาอันแรกก่อนเขาเรียกว่า refractive index คือค่าความเงาหัวกระเจิงเลย
ทุกคนการต้องใช้ cleansing เช็ดเพราะว่าทุกคนเห็นไหมคะว่าเจ้าตัว tattoo tint อันเนี้ยมันไม่หลุด
ค่าความเงาของปากเนี่ยก็คือว่าเราก็จะต้องเลือก
อ่ะ
oil oil จะมีหลายเกรดมาก oil ที่ว่าเป็นเกรดนี้เกรดนี้เกรดนี้คือก็จะมี rank ของ oil อยู่ว่า oil แบบไหนให้ค่าความเงาเยอะ oil แบบไหนให้ค่าความชุ่มชื้นเยอะ
อ่ะ
ฉะนั้นก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันไปซึ่ง oil ที่ Love Potion เลือกมาเนี่ยคือเป็นเจ้าแรก oil ตัวนี้เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในตลาดณตอนนี้นะคือ
ใช่
oil ตัวนี้คุณสมบัติมันก็คือว่ามันไม่เหนียวและมันให้ค่าความเงาสูง ก็คือพอเวลาทาไปจะรู้สึกเงา
ใช่แล้วมันไม่ใช่แค่ทุกคนทาไปแล้วมันเงาอย่างเดียวนะคะคือมันทาไปแล้วมันมีสารบำรุงด้วย
อืม
ใช่ก็คือทาไปมันก็จะได้ความชุ่มชื้นเหมือนแบบ มันจะชุ่มชื้นปากปากแห้งปากแตกอะไรอย่างเงี้ยสามารถทาไปแล้วแล้วมันจะมีความชุ่มชื้นมีความฉ่ำอ่ะเดี๋ยวให้ดูสีแดงตอนนี้ยังไม่มีตะกร้านะทุกคนแต่ว่ามา spoil ให้ดูก่อนละกันเพราะว่าทุกคนถามกันมาในไลฟ์เยอะมากว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มาสักทีทำไมมันช้าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้โทษทางทีมพวกเราว่าทำไมพวกเราอะทำช้าไม่ใช่ทุกคน
กดเต็มแล้ว
คือเต็มที่แล้วแต่ว่าสินค้าของเรามันติดอยู่ประเทศจีนรอรอรอแป๊บนึงใกล้แล้วทุกคนกลางเดือนนี้มาแล้ว ขอเช็ดให้ดูก่อน
มาทุกสี
ใช่มาให้ดู และรอบนี้ที่มานะทุกคน ฟังไม่ผิดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท lip oil lip oil หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเจอแน่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือแบบทำถึงอะอ่ะเดี๋ยวทุกคน
ลดราคา ทำถึง
อ่ะทาให้ดู ป๊าบ
ทาอะไรทาแดงเหรอ
สีอ่ะคือสองสีใหม่อ่ะที่มาใช่ไหมทุกคนตัวเนี้ยเขาจะเป็นสีแดงมองอย่างเงี้ยเหมือนแบบเฮ้ยไม่กล้าใช้ใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนดูนะเดี๋ยวกาจะสวอตให้ดู ทุกคนสีมันสวยมากเลยนี่ สวยมาก
ฉ่ำ
ฉ่ำ
อะไรนะโฮง
โฮงโฮง
โฮงไหมคะ
โฮงอ่ะเดี๋ยวทาที่ปากให้ดูนี่ค่ะอันเนี้ยทีมงาน ทีมงานกาชอบมากคนที่ปากค้ำอะไรอย่างเงี้ยคนที่ปากค้ำผิวสองสีทาสีแดงนี้ก็รอดแล้วก็อย่างการเนี้ยชอบสีแดงสีแดงนี้มากทาแล้วรู้สึกแบบปากมันดูสุขภาพดีมากเดี๋ยวซุงทาให้ดูด้วยไอ้บูมด้วย
โดนละ
แท็ททูติ้นจะเหลือร้อยเก้าเก้านานไหม
มานี่เลย
วันเดียวค่ะวันนี้วันเดียวนะ
คะ
มานี่เลย
วันนี้เป็นโปรโมชั่น
รีบเลย
อ่ะแกดูนะคือสวยมาก แล้วก็แปรงหัวใหญ่สะใจมาก
โฮงมากคุณนะ
มันเคลื่อนเลยนะอือหือ อือหือคือแบบสวยอ่ะแม่ดู แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะทุกคนมีพรีเซนเตอร์อีกสองคนตายอ่ะ นี่ค่ะ ที่กาเชียร์สีแดง
พรีเซนเตอร์ทุกคนจะต้องตกใจ
อันนี้คือสีแดงแม่แต่อันเนี้ยยังไม่มีตะกร้า
ว้าว
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามา spoil พรีเซนเตอร์กันและประมาณช่วงกลางเดือนเดี๋ยวทุกคนมารอลุ้นกันนะคะว่าสินค้าเนี่ยจะเข้าตอนไหนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีทั้ง
อืม เอาประมาณไหมประมาณไหมประมาณแบบประมาณการขายได้ไหมว่าต้นกลางปลาย
ประมาณช่วงกลางๆกลางๆปลายๆ
อ่า
อ๋อกลางกลางปลายปลาย
ไม่ถึงสิ้นเดือนใช่เพราะบางคนอาจจะบอกว่าพี่สิ้นเดือนได้ไหมเดี๋ยวเก็บเงินไม่ทันเก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้เลยทุกคน
ก่อนสิ้นเดือน
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะคือมันคุ้มค่ามากทุกคนลองทาดูคือมันได้ความฉ่ำแล้วมันมี pigment ที่แบบ แน่นสวยอันนี้คือสีสีแดงอะซูมลองทาสีแดงให้ทุกคนดู
จุมม่าขโมยไปแล้วเนี่ย
อาจูมาเอาไปแล้วสีแดงทุกคนอาจูคือสีแดง
จุมม่าไปแล้ววันนั้น วันนั้นไลฟ์สดปุ๊บจุมม่าบอกสวยพอลงไลฟ์ปุ๊บเอาหมดเลย
สวยมากคือมันมีความฉ่ำมันมีความแบบสมมติบางคนไม่ชอบทาลิปออยล์ใช่ไหมคะเพราะว่ากลัว
อุ้ย
ซุง
ผมผมไม่ได้ทาอย่างนี้
สวยจริง
product เนี้ยผมไม่ได้ใช้แต่ผมแค่ลองว่าเนื้อไหนดีไม่ดีเฉยทาแล้วเป็นไงดีมันไม่เหนียว
แล้วดีไหม มันมันไม่เหนียวแต่ทุกคนอาจจะเห็นไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยชัดมากเพราะว่าไฟเนี้ยเป็นไฟสีส้ม
อืมแล้วดูหน้ากู
ทุกคนแบบแป๊บนึงเปลี่ยนเป็นไฟแบบขาวได้ไหมเผื่อทุกคนแบบอยากเห็นให้มันชัดกว่าเดิม ขาว
ปรับสี
อ่าถูกต้อง นี่ค่ะทุกคนใกล้ๆอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นสีแดงนะเดี๋ยวทาสีส้มให้ดูเป็นช่วงแห่งการ spoil แล้วพักในการขายของแป๊บหนึ่ง
สีส้มเนี่ยจะช่วยเรื่องทำให้เบสปากของสีเนี่ยขาวขึ้นมา
อ่ะใช่สีส้มคือจะเหมาะกับคนที่เป็นผิวสองสีหรือว่าเป็นคนที่ปากคล้ำอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ว่าสีแดงกาเชียร์มากทุกคนสีแดงคือแบบสวยแบบตะโกนอ่ะนี่คือสี
เน้นคุ้มทาแล้วสีออก
คือสีนี้ สีแดงคือแบบ สวยมาก
เช็ดปาก
อ่ะเดี๋ยวจะทาสีส้มให้ดู
หน้าหวานเกิน
อยากให้ลิปมาเลยทุกคนการ์ดอยากขายลิปมาก เพราะว่าทุกคนรอกันเยอะ
ลิปออยตะกร้าไหน
อ๋อ
โดนทวง
คะยัง
lip oil ยังไม่มี
ทุกวัน
ยังไม่มา
ตะกร้าค่ะ lip oil ยังไม่มีตะกร้า
ประมาณอะไรนะกลางๆปลายๆ
ประมาณกลางๆเดือนไปปลายเดือน มาแล้วจะรีบมาบอกทุกคน คือทางแบบทางทีมคือรอนานเหมือนกัน
อืม
เมื่อไหร่จะขายกรีดโอ้โห
กลางๆปลายๆเดือนแล้วก็มากดมามากดกันเองอาจคาดว่าหมดปะวะ
กดดันอ่ะ
มาเยอะไหม
เออคำถามเนี้ย
เป็นคำถามที่ดีมากทุกคน คือการ์ดสำหรับการ์ดการ์ดว่าเยอะ แต่ว่าคือเดา
ครั้งที่แล้วมึงก็บอกเยอะมาเหลือๆเลยทุกคนชิวๆมึงวาร์ปเดี๋ยวบุ้ม
เดา คือ คือเดา คือเดาใจลูกค้าไม่ถูก เพราะว่ากลัวแบบลูกค้าขึ้นแบบคืออย่างอย่างตอนนั้นใช่ไหมคะ การ์ดไหลแล้วคนดูสองหมื่นคือไม่ได้คาดไว้เลย คือไม่ได้คาดคะเนไว้คนดูจะสองหมื่น
คุณนะบอกว่าช้าๆชิวๆปะซุ้งขึ้นไลฟ์กันปุ้งคนดูสองหมื่นแล้ววุบเดียวหมดชิบหายแล้วหน้าซิดเลย
ใช่ เออ
ซิดคืออะไรรู้ป่ะคือไอ้งานหนึ่งมาแบบยังมาไม่ทันลูกค้าแน่ๆเลยฉะนั้นของมันก็เลยขาดไป
ใช่ อ่ะทุกคนให้ดูสีส้ม สีส้มสีนี้ก็สวยเหมือนกัน เป็นสีที่หลายๆคนที่แบบว่าอยากให้ปากมันดูสว่างขึ้นอะไรเงี้ย ทาตอนหน้าสดเออ ก็ก็สวยเหมือนกันนะ สีส้มน่ารักมาก ป๊าบมีพรีเซนเตอร์สีส้มคือแบบ
อืม
ดูรูปอีกไหมล่ะ
พูดได้ไหมพี่จี้
พอแล้วค่ะพอแล้ว
พรีเซนเตอร์สีส้มคือแบบ อ่ะ อุ้ยแล้วกลิ่นหอมมากทุกคนอันนี้ อ่ะ ทาสีส้มให้ดู การสวัสดให้ดูก่อน นี่ นี่เป็นสีส้ม ป๊าบ
ลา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 
นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ มันจะเป็นส้มๆ เหลืองๆ นิดนึง ก็คือทาไปแล้วปากมันก็จะมีความ bright มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มา ป๊าบ เนี่ย
หมดหมดกัน
เฮ้ย สีส้มแกก็ใช้บ่อยนะ
หมดกัน
ตอนหน้าสดอ่ะ นี่
ฉ่ำเลย
น่าจะต้องตั้งนาฬิกามาซื้อแบบตั้งนาฬิกาตั้งเวลาแล้วก็มาซื้อ
เห็นปะ สวยมากคือแล้วยิ่งถ้าแบบว่าเป็นคนผิวสองสีใช่ไหมคะ
สุ่มเสี่ยงก็หมด
แบบทาไปแล้วจะเห็นความต่างเลยว่าแบบ เออ ปากมันดู ปากมันดูสว่างขึ้น ปากมันดูแบบ เฮ้ย สว่างขึ้น สีมัน ดูน่ารักขึ้น
bright bright
มันดู bright ขึ้น
bright ขึ้น
แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบว่าทาปากบ่อยๆ แบบชอบทาปาก แต่ง แต่งปากอะไรอย่างเงี้ย เอาอายไลเนอร์ที่เป็นของปากกา เป็น เป็น pen น่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
lip liner
ปาก lip liner เออ ใช่ lip liner คือเอามา เอามาเขียน
ใครเป็นผู้หญิงกันแน่
คือ
ไม่รู้ได้ไงวะ
ก็แล้วกูรู้ได้ไงเนี่ย
คือแบบงงไงมึนอยู่ คือแบบมาเขียนขอบปากใช่ไหมคะ แล้วทาสีส้มทับอะคือแบบมันจะสวยมาก อ่ะ พี่ซุงทาสีส้มให้ดู
โดนทุกอัน
แกอันเนี้ยคือรอกดนะ เอ้ย เดี๋ยววันที่เราขายเดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์มา มาไลฟ์กับเราด้วยดีกว่า อ่ะ ไอ้บูมทาดิ มานี่มานี่ ไอ้บูมทาสีส้มให้ทุกคนดูเร็ว
เอาไปตรงกลาง
หน้าสีส้มอุ๊ย
มาไปตรงกลางเลยมึงอ่ะ
นี่นี่มากลางมากลาง
นี่นะครับสีส้มโอ้โห่ย
นี บูมซ้อมพูดมาแล้วนะฮะให้กำ
พร้อมแล้ว
ให้กำลังใจบูมหน่อย
เขินเลยอ่ะพออ่ะโอ้ย เดี๋ยวทำให้ปากผมก็แดงด้วยดินี่
ไอ้บูมเป็นคนปากแดงมาก
ใช่
เอ
เฮ้ยติดอยู่นี่
อ
โอ้ยหวานเกินหวานมากโอ้ยฉ่ำ
เห็นป้าทุกคนมันจะอันนี้มันก็จะเป็นแบบสีส้มแต่ว่ามันจะไปอยู่ที่ผิวปากของบูมแล้วก็สีผิวของบูมมันก็จะเป็นประมาณนี้จะเห็นความต่างอ่ะไม่ได้ชัดมากเพราะว่าบูมเป็นคนตัวเป็นคนผิวขาวอย่างการเป็นคนผิวขาวเหมือนกันก็เลยจะเห็นความต่างแค่แบบ
เห็นไหมมันจะฉ่ำ อ่า
เออมันดูสว่างขึ้นแต่ถ้าเป็นคนผิวคล้ำหรือว่าผิวสองสีอย่างเงี้ยจะเห็นชัดมากว่าเอ้ยปากมันดูสว่างขึ้นกว่าเดิมอ่ะอันเนี้ยก็หลายๆคนก็ลองดูว่าเอ้ยชอบสีไหนจะเป็นสีส้มหรือว่าสีแดงหรือว่าสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยแต่สวยมากทุกคนสีส้มสวยเหมือนกัน
ไม่หอมอ่ะ
จะมีกี่สีคะ
อ๋อ
รอติดตาม
อ่
รอติดตาม
มีหลายสี
ารอ
มีหลาย
โอ้ยรอ
เลย
สีมีหลายสีรอรอ
เลย
มากกว่าสี่
ติดตาม รอรอติดตามได้เลยทุกคนแต่ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยประมาณวันเสาร์เนาะเดี๋ยวเราจะมาลง spoil พรีเซนเตอร์กันแล้วอ่ะ
ว้ายตื่น
จะเริ่ม
ต่อ
เต้น
จะเริ่มจะเริ่ม spoil พรีเซนเตอร์
ใช่มีแผนทำ cushion ไหมมีสินี่ไง cushion ที่กัดตั้งไว้อยู่ตรงนี้
อ่
ไม่เห็นเลย
ตรงนี้
า
ไม่เห็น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 เออมา
สีชมพู อันไหนๆให้มันเข้ากล้องหน่อย
ไหน
เข้าไม่ทันรอกดแกยังไม่ได้เปิดขายนะเราจะเปิดขายกันเร็วๆนี้แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนมารอเช็ควันอีกทีหนึ่งนะแต่ lip oil ทุกคนอาจจะต้องแบบ
ตั้งเวลา
อืม
ตั้งเวลาปลุกไว้เลย
อาจจะต้องตั้งเวลา
เออตั้งเวลาไว้เลยเพราะว่ารอบนี้น่าจะแบบ คนน่าจะรอกดกันเยอะ
ไม่ก็วันเปิดขายเราพรีเซนเตอร์มาด้วย
จริง
อ่ะเดี๋ยวเอาพรีเซนเตอร์มาด้วยโอ้โหสองคนเลยอะ
ชามแตกแตนค่ะ
เรา เออทำจริงคงจะเราจะอยู่กันยังไงวะ
อาจจะต้องไกลหน่อย
แนวนอน
ไหนทุกคนดูดิสีมันน่ารักมากสีส้มอ่ะต่อใครอยากได้สินค้าตัวไหนพิมพ์มาได้เลยนะคะ
อาจจะวุ่นวายด้วย
ขอดูเซรั่มเลิฟค่ะ
อ่ะเซรั่มเลิฟอ่ะซุงเซรั่มเลิฟสีเขียว
เซรั่มเลิฟคือสีเขียวตัวนี้ครับ เซรั่มเลิฟคือสีเขียวตัวนี้ใครมันจะช่วยเรื่องสิวผดสิวอะไรต่างๆ เพราะว่าอันนี้คือมันมีตัว
อืม
acne complex ที่เข้าไปฆ่าเชื้อสิว แล้วก็มี tea tree oil ที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอีก ฉะนั้นก็คือมันทำให้สิวยุบไวขึ้น อันนี้ก็คือคุณสมบัติของเซรั่มตัวสีเขียวถามว่าทำไมเปลี่ยนจากสีชมพูมาเป็นสีเขียว
ใช่
เพราะว่าหนึ่งเลยปีนี้เราเพิ่งเริ่มส่งแม่เราเพิ่งเริ่มเราเพิ่งแบบให้ความสำคัญในการส่งออกส่งสินค้าออกไปนอกประเทศ ฉะนั้นการที่ทำให้มันเป็นสีเขียวอ่ะคือมันเป็น universal กับทั่วทุกประเทศที่เราส่งออกไปว่าเฮ้ยสีเขียวอ่ะมันคือเซรั่มที่มันเกี่ยวกับสิวนะ เกี่ยวกับฆ่าเชื้อสิวนะเราก็เลยอ่ะเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีเขียว
ใช่
เพื่อส่งออกให้มันง่ายขึ้น
ลิป ลิปกำมะหยี่ตัวที่โซเอาไปแล้วไม่ไม่ไม่มีจัดจำหน่ายแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยเอ่อทางโรงงานแบบไม่ได้ผลิตให้เราแล้วนะตอนนี้กำลังอยู่ใน process ที่พัฒนาสูตรอยู่นะ
อืม
แต่ว่าดีมากเนาะตัวนั้นนะลิปเบอร์เวทใช่ไหมไม่มีขายนะคะไม่มีขายแล้วโซเอาแล้วเรียบร้อยที่ลาวก็โซเอาหมดแล้วเรียบร้อย
วาร์ปเดียว
อ่าโอเค
ซื้อแล้วคอพี่ซุงเลยเออ
การต้องเลี้ยงหมูกระทะตรงนั้นแหละวันนี้
refresh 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 lip oil เดี๋ยวรอเร็วๆนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวมาบอกวันที่นะแต่ว่าก่อนที่จะรู้วันที่ขายเนี่ยทุกคนรอลุ้นกันก่อนว่าพรีเซนเตอร์จะเป็นใคร
พรีเซนเตอร์นี่คือวันที่เก้า
อ่าใช่ spoil วันที่เก้า
ใช่ไหม วันที่เก้านี้จะเริ่มลง ใช่ปะเก้าคือวันเสาร์ถูกปะ
วันที่เก้าใช่วันที่เก้าวันที่เก้าอ่ะ super white ใบ
เก้ามีนา
คิ้วเข้ม
หล่อ
เนาะ
มีคิ้วมีปากมีตา
มีคิ้วมีปากมีจมูก
อันนั้นก็คือ
โอเค
มีตา
คน
คน บ้าเหรอ
เป็นคน
ผมสั้น
โอ้
เออ
หึ
เออผมสั้น
หล่อ คือมันมีหลายคนไง
หล่ออะ
เคยเล่นหนังอ่ะ
โอ้ย
เอ้
อ่าเคยเล่นหนังเคยเล่นหนัง
ย
อย่า spoil เยอะเกิน
มีมีหลายคนมีหลายคน
ทุกคนลองเดาๆเอาพอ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 แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ววันวันที่เก้าวันที่เก้าวันที่เก้า
พอแล้วพอแล้วค่อยๆวันที่เก้าวันที่เก้าวันที่เก้า อักษรย่อเดี๋ยววันที่เก้าเดี๋ยวเริ่มเลย
วันที่เก้าเริ่มอักษรย่อเดี๋ยวเราจะมาเป็นโคนันกัน
อ่าทายกันเต็มเลย
ได้เต็มเลยอ่ะ
คิวเท
เออ
อืม
ลิปแทททูติดทนมากอืม
โอเคเลิศรูขุมขนกว้างใช้ตัวไหนดีรูขุมขนกว้างการแนะนำเป็นเจ้าตัวเซรั่มไวค่ะตัวนี้ รูขุมขนกว้างรูขุมขนไม่กระชับแนะนำเป็นตัวนี้ตัวนี้คือพอลูกค้าใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะสักประมาณสามขวด
อืม
ลูกค้าจะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้ามันอิ่มฟูคือหลายๆคนน่ะที่เคยใช้ไปใช่ไหมคะจากลูกค้าจากการ์ดเองนะก็คือเขาบอกว่าหน้าเขาไม่ค่อยโทรมแล้วก็เวลาที่เขาเป็นประจำเดือนเนี่ยหน้าก็คือไม่โทรมเหมือนแบบ เหมือนเหมือนแต่ก่อนอะเคยเป็นไหมว่าเราเป็นประจำเดือนหน้าเราจะโทรมใช่ไหมแต่ใช้ตัวเนี้ยคือหน้ามันจะไม่ค่อยโทรมมากคือหน้ามันจะดูแบบ
อืม
สว่างหน้ามันจะดูแบบไม่หมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามันโทรมไหมคือประจำเดือนแหละมันก็ต้องก็ต้องโทรมอยู่แล้วแต่ว่าตัวเนี้ย
อืม
เลิศจาก data จากลูกค้าของการ์ดเองนะอ่ะ
ดูในดูในดูคอมเมนต์ใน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 ตะกร้าในเขาเรียกว่าอะไรนะใน feedback
เอ้ย Shopee หมดเหรอ เอ้ย ที่จะหมดแล้วเออเออ
หมด
หมด
เซรั่มแล้วหมด
สินค้าหมดแล้วนะคะลูกค้าลูกค้าแบบมาซื้ออีกอันนึงได้เลยนะอ้าวทุกคนจะบอกว่าตอนนี้เซรั่มไว้หมดไปเรียบหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยแล้วเข้าอีกทีคือหลังเมษายนนะ
ชิต คือ
เซ
โอ้ my
ของมันขาด
ทุกคนเซรั่มไว้หมดแล้วหมดเลยนะเข้าอีกทีคือหลังเมษายนนะคะตัวนี้ตัวนี้
god
ชิบหายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วโอเคโอเคเย้เซรั่มไว้หมดแล้ว โอเค
หมดแล้ว
ทุกคนเมื่อกี้คนที่กดไปนะคะจากที่น้องหมดใช่ไหมคะ
เอาแบบไม่มีฉลากว่าเดี๋ยวเอาให้
ไม่เอาใครกดไปแล้วแล้วก็ลองใช้ไปแล้วมารีวิวกันด้วยนะว่าใช้ไปแล้วเนี่ยกี่วันแล้วเริ่มเห็นผลแล้วก็ใช้ไปแล้วชอบในเรื่องอะไรบ้างเออแบบหน้าฟูไหมตามที่เคลมไปไหมแบบว่าช่วยในเรื่องหน้าฟูหรือเปล่าหรือว่าใช้ไปแล้วมีความแบบตื่นเช้ามาแล้ว
feedback ได้เลย
feedback ได้เลยจะได้แบบเผื่อช่วงแบบปีนี้เราคือเราจะต้องมีการเดินทางไปต่างประเทศด้วยแหละแล้วก็ไปดู ingredient ต่างๆเผื่อไปได้
ล่าสุดในอย่างล่าสุดไปลาวมา
อ่ะ
ไปลาวกับแบงค์มาแต่ว่าก่อนวันที่แบงค์มาวันสามวันนั้นคือทรหดมากลุยตะลุยตุมแดนไปคุยสัญญาไปโอ้โหวุ่นวายจัดจัดก็อันนี้คือเป็นประเทศแรกก็เดี๋ยวเราจะขยายไป
ได้
รอบไทยหมดเลย
เออ
ครับ ประมาณนั้น
ดูเมื่อกี้มีคนมารีวิวด้วยเพื่อนพี่จะขออ่านก่อนจะเจอไหมเนี่ย ไหนวะ เราผู้เป็นคนหน้าดำใช้อะไรก็ไม่ขาวจนลองใช้เซรั่มไว้หน้านุ่มมาปรับผิวขึ้นตอนนี้เข้าขวดที่สองแล้วอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อยากเห็นบ้านหลังเก่า มีคลิปไหมครับ เรามีปัญหาแบบนั้นเลย อยากได้บ้านนั้นกลับมาบ้าง คือบ้านหลังเก่าของการ์ดเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะทุกคน
อุทัยอะ
คือตอนนี้เราอะกำลังแบบ
เราไม่ได้ไปอุทัย
เออ คือเราอะวุ่นอยู่กับที่จังหวัดกรุงเทพนี่แหละ เพราะว่าการ์ดอะมีการ renovate ออฟฟิศด้วย
ขยายทีม
ขยายทีมก็เลยแบบยังไม่ได้ไปที่จังหวัดอุทัยเลยนะ คือเราอะทำงานแทบจะทุกวันเลยเอาไว้แบบถ้ามีโอกาสไปที่จังหวัดอุทัยอะเดี๋ยวจะไปถ่ายมาให้นะ
คือต้องรอวันพักอะต้องรอวันพักแล้วค่อยไป
ใช่แต่ตอนนี้วันพักเราก็อัดกันเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราก็มาขายของใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องแบบออกไปถ่ายคอนเทนต์ข้างนอก แล้วก็ไปประชุมทีมอะไรอย่างเงี้ยอีก ก็รอก่อนรอก่อน แต่ว่าถ้ามีโอกาสไปที่อุทัยเนี่ย เดี๋ยวจะไปถ่ายมาให้แน่นอน อ่ะ ต่อ
ต้องไปเอารถกระบะคันนั้นมาอะไรนะอีแก่
พี่ซุงไม่จอยเลย จอย อันนี้คือจอยแล้ว
อาบน้ำมา
อาบน้ำมา หัวหัวหัวร้อน ไปอาบน้ำมาแล้ววันนี้เป็นไง แต่ต้องบอกว่าคุณนี่เก่งมากเลยนะเนี่ย คุณยังแบบว่ามาช่วยมาช่วยมาช่วยฉันไลฟ์สดขายของอยู่
งานไง
เออ เป็นงาน เป็นงาน เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ ต่อ
เซรั่มไว้ถ้าใช้ไม่ต่อเนื่องจะเป็นไรไหมคะ
เซรั่มไว้ไม่ใช้ไม่ต่อเนื่อง
ของหมด
ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ สมมุติว่า
ไม่แต่การเห็นผลอาจจะไม่ได้ดีหรอก
เฮ้ย
พี่บอล
พี่บอล <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ภาษาสวยเกินอ่ะ
แพงหน้าดู
เอ่ออย่างนี้ทุกคน อย่างตัวเซรั่มไวท์ตัวเนี้ยที่กัสที่กัสบอกว่าใช้ไปแล้วเนี่ย แล้วหยุดใช้อ่ะ จะเป็นยังไงบ้าง สมมตินะว่าความขาวของหน้าของหน้าทุกคนเนี่ย สมมติอย่างการ์ดอย่างเงี้ย คะแนนความขาวสมมติเต็มห้าใช่ปะสมมติตอนเนี้ยการ์ดขาวแบบระดับที่สี่ แล้วการ์ดใช้เซรั่มไว้อย่างเงี้ย ใช้มาเรื่อยๆเลย สมมติใช้มาสี่